ในกระสุนทั้งหมด
Here we go. The Kingfish, the Steamrollers,
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า
and finally, the Shock and Awe.
มัน เหลือกระสุนแค่นัดเดียวหรือว่าต้อง reload แค่นัดเดียว
Unleash our contestants.
ไอ้นัดเดียวเนี่ยมันจะ reload ช้าเป็นพิเศษ
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอเท่ก่อน
อืม อืมเอาง่ายๆคือ
Welcome to Quick Cash, where speed is the key to victory.
ถ้าอยากจะ ให้ reload เร็ว อ่ะเราต้อง reload ตอนที่มันเหลือ
The first team to stash enough cash will reign supreme.
แบบ เหลือแค่ สองนัดอ่ะ นึกออกไหมเออ
อืม
That's right, Scotty.
ลองดู
This is going to be a nail biter.
Scanning for opponents.
The Kingfish are opening Vault one.
ไม่ใช่ที่แถวนี้
คือต้อง reload ทีละสองอ่ะต้องนับว่าต้อง reload ทีละสอง อ่ะ
Scanning that area. Reloading.
Kingfish got the cash box.
Our teams have made their presence known as we've got our very first elimination of the match.
เอ้าจะ ลง
No more niceties out there.
It's all business from here.
เยอะ เดินมาเจอไลท์ตรงนี้อีก
That's our first team wipe, marking a pivotal moment.
เอ้า ตายกันไปตอนไหนวะ
ก็ ทุกคนไปวันกันหมดแล้ว
เหมือนแบบเรามาบูบูอยู่ปุ๊บ พอเราตายปุ๊บ เอ้า เพื่อนไปทางโลกแต่เมื่อไหร่วะ
ก็เราแยกกันไปหมดเลยอะก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดี
The Shock and Awe have returned to the arena.
แล้วมีไนท์สองคนวันนั้นสองคนนี้จะต้องวิ่งไวอยู่
The Steamrollers got the cash box.
แล้ว ไปตามเพื่อนก็ได้เพื่อนน่าจะเล่นเป็นอยู่
เจ้าใช้คำว่าหน้าจ่ายงั้นเลย
โอ้เติม skin มาขนาดนี้
มันต้องได้แล้วล่ะ เฮ้ยบางทีเขา
อืมเนี่ยเห็นไหมชำนาญบุกเข้าไปต้องล่องหนก่อน
ใช้ ใช้อันนี้ชำนาญแล้วล่ะ ทำอยู่นู่นนะ
Cash box in enemy hands.
มาบีสินะ
อือฮึ
งั้นเราเป็นคนยัดเอง
The Shock and Awe picked up a cash box. The Shock and Awe are looking to make a name for themselves. First cash out started.
บอด
A team wipe mishap for the Kingfish.
ได้
โยน ถังไปไงไม่รู้ว่า
Looks like this was the one that got away from them.
ได้เปล่าได้มั้งเออสิบห้าเออได้ก็ได้ เพื่อนโดน
เพื่อนตาย
เพื่อนตาย
The Kingfish are back.
ตรงนี้
Going over there.
มันจะตายอยู่แล้ว ยกตี้
อืม
ชอบทำอะไรเป็นยก ชอบทำอะไรแบบยกตี้จริงด้วย ตายยกตี้
The Steamrollers just took another team's funds.
เหลือตั้งห้าคน
เก่ง
ห้าไม่ใช่ห้าคนห้าฮิต เพราะตอนนี้ชนะไม่ค่อยได้สนเท่าไหร่ละ เพราะมันชนะไปแล้วเรา quest อย่างเดียวเลยเนี่ย
อืม
สายฟ้ามันไม่ได้ผลหรอ
ไม่ได้
โยนกระแทกเหมือนกันไง
ลอง เราลองทำตั้งแต่แรกแล้วเอก
รู้แล้วเสียใจไง เรากู้อยู่เพื่อน
For the Kingfish as they suffer a new team wipe.
ไปดูต้นทาง เออ
Looks like they
โบกมือไหมไปดูต้นทาง
The Shock and Awe relieved another team of their cash out.
Initiating a scan.
The Steamrollers have respawned.
Tossing a sonar. Charge deployed. Breach charge set.
งั้นลบ ลมแก๊สข้างในเลยแล้วกัน
เฮ้ย อืมเรียบร้อยมันเป็นของเรา ผมเป็นไงจากการจากการตายยกปี้สู่การ
อืม ชอบ ชอบฟันแล้วเดินเดินเฉียดมันทุกทีเลย
ได้ตู้แรกของมัน
อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวหนีไปเลย
ก็ตามเกม
โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
โหด
สาอุ้ย ร้อนแม่งโดนล้อม
For our contestants, it's like high-stakes dodgeball, but instead of a ball, it's enormous chunks of space rock.
แต่อย่างน้อยเพื่อนเกิดทัน
Fun!
The Steamrollers are unrolling Vault two.
ฝนจะตกแล้ววะในเกมมันเหมือนฟ้าร้อง
เป็น
มันฮึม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 
The Shock and Awe swooped up a cash box.
เย้
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
Reloading.
ย่องมาเหมือนรู้
The Kingfish grabbed a cash box. More shock and less awe as the Shock and Awe get hit by another team wipe.
หน้า หลังก็มีหน้าก็ มี ไปไหน ดี
ก็งงทำไมไม่เอาข้างหลังว่า
That probably shook them up a bit.
ใกล้ที่สุดแล้วเอาข้างหน้าเฉยแล้วต้องตีด้วยนะมุดไม่ได้ด้วย
มันไม่ทันแล้วไงเข้าใจไหมการจะย้อนกลับ
The Shock and Awe have respawned.
มันไม่ซีเรียสไหมอะชนะแพ้อะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก ห้าฮิต
มันเน็ตมันจะไม่ค่อยดีได้ไงวะมันขึ้น
ปวดใจกับไอ้ห้าฮิตที่เหลือเนี่ย
มาร์กแดง ของเราอีกอีกสี่ครั้ง แต่แถวนี้คือมันมีอะไรนอกจากของอื่นให้โยนไหม เฮ้ยนี่ไงเอาเอาฟางโยนใส่ไหม
<laughs> เฮ้ยเอาถังระเบิดดีกว่า เพื่อนไปเจอตรงไหน
บอกพวกมึงหยิบฟางมาทำไม
โดนเต็มเต็ม
Steamrollers have started a cash out.
<laughs> ขึ้นกระโหลกกันโดนเต็มเต็ม
จะตายแล้วด้วยไงเพื่อนทำไว้
สิบเจ็ด เออ
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณขอพระไทย thank you โอ้ยเพชร อืมมันชิ่งซะงั้น
ใหม่ไม่ไปวะ เออ เราจะเอาคุกกี้มาฝากพวกมัน
เหลือครั้งเดียวแล้ว โอ้ยโดน น้อยหน่า เราเหลือฮิตเดียวแล้วบอส
เอ้ยหนึ่งครั้ง
ฮิตนึงอีกทีนึง มันตายไปแล้ว เหลือแต่บอสคนเดียวนี่หว่า เออ
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again.
โอ้ย เฮ้ยแต่ให้เขาหน่อยน้ำใจนักกีฬา เกี่ยวไหม
เนยเกี่ยวสิวะมันต้องเกี่ยวเกี่ยวให้ได้
อืม
อยู่ข้างหลัง
เหลืออีกสามครั้ง
ครั้งเดียวขอหน่อย ต้องถังละเองก็
ต้องถ้าเอาชัวร์นะต้องแบบประชิดเลยอ่ะ
เออแบบอันเน้นกระแทกแต่เราแบบระเบิด
The Kingfish have respawned. Let's see how they bounce back.
มันเป็นที่ราบเยอะไงเราก็เลยพอมีจังหวะเล็งได้ไงอะไรเงี้ย
The Steamrollers completed a cash out.
อืม
มันยิงอยู่ตรงไหนวะ เพื่อนโดนยิง
เพื่อนเพื่อนยิงเพื่อน ยิง
A new vault just appeared in the arena. Time to crank up the intensity.
อืมเหลือไหลกระแทกแค่ครั้งเดียวเอง
กู reload อยู่
เออ
As usual, lots of action and destruction awaits as we enter the second half of the match.
เสียใจเหลือไหลกระแทกครั้งเดียวเองเมื่อกี้ พลาด เออยก ตี
Right you are, Scotty.
เออ
There's no time for a break, as anything could happen in an instant.
Another surprise and another team wipe for the Shock and Awe.
แค่มาเอา ตู้เงินโคตรเดือด
The Steamrollers are opening Vault three.
เออ มันต้องเดือดทุกเวลาเลยมันจะได้แบบอะดรีนาลีนฉีดสูบ
The Kingfish have returned to the arena.
บวกกับอะไร ร้อนๆที่หัวไง
อืม
ถังเบลอด
The Steamrollers swooped up a cash box.
นิดเดียวใคร ก็ได้ ยืนยืนโง่ๆให้เราใช้หน่อย
อืมนี่ถ้าพิมพ์ติดต่อสื่อสารกับฝั่งตรงข้ามได้ช่วยยืนเฉยๆหน่อยจะทำ quest
อืมได้แล้ว
A contestant is dishing out some destruction. Good riddance.
<laughs> มันวิ่งไงเพราะมันจะไม่หลบไปไหนมากไง
โอ้โหมึงรอดไปได้แบบอะไรเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
Cash box picked up.
The Shock and Awe swooped up a cash box.
โยนลงไปไงไปไหน ดีอะ ข้างบนไหม
สีส้มมาเห็นป่ะน่ะเมื่อกี้ล่องหนทัน
มามามามันจะยิงเราไงโอ้โหเออ
Moving from elimination to elimination.
อยากจะช่วยนะแต่แบบมันอยู่กันเต็มเลยอันนี้เป็นไหนวะพิษ
วนไปข้างบน
เอ้าโหมันอยู่นี่ด้วยเนี่ย
The Kingfish picked up a cash box. The Kingfish may lure someone into stealing.
ไปยังเอก
They've started a cash out.
ฮะ
ไปยัง
มันมันนั่นนั่นแหละกำลังจะพูดเลย
บอกช้าคือจะได้รู้จะไปช่วยหรือไม่ช่วยไง
เรา เราดูเพื่อนอยู่ไงแล้วบอกว่าอยู่เยอะไหมเอาได้เสียงบอกใกล้ๆทำอะไรอ่ะ
มันวิ่งตามขึ้นมาไง
เอาแม่งลงมา
Keep your eyes on the steamrollers. What a steal. Fantastic steal by the Kingfish.
Wow, that was a bold play.
The steamrollers get flattened once more.
ยิงอย่าง เดียว
Bad luck.
ขี้เกียจไปกู้ตู้
Sonar grenade out!
มีคนขึ้นไป เอ้า
Respawned and revving their engines,
ลืมไปมันถือเซ็นเซอร์อยู่
the Steamrollers are back in the arena.
เราอยู่ข้างล่างยังไม่ได้ขึ้นไป
มัน แม่งติดกาวตัวเอง
ไม่มีสีส้มขึ้นไป
Go for a steal on it!
ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วมั้ง
อืม จะคว้างตั้งนานติดกาวตัวเอง หลบก่อนอย่าเพิ่ง <laughs> ไม่ทัน เออ no
Anyone's game with even scores like these. This equilibrium won't last, so brace for impact.
ใครมันโดนป้อมปืนเรายิง
หลบหลบหลบคน มีโดน อีกสีหนึ่งจะไม่ มาใช่ไหม
Oh, a new vault. This is going to get very interesting very fast.
เพื่อน จะเกิดก็เกิด
The Steamrollers come to a halt again.
ที่เราได้เหรอ
Another team wipe.
Rolled up like an old carpet.
อยู่โน่น
Reach for Vault four! Gotcha!
เฮ้ยหลัง ขอบคุณมากบอสที่ยิงให้
A majestic move from the Kingfish, opening Vault four.
เราขออีกสามครั้งเนี่ยจะเป็น
The Steamrollers have turned up the heat and rolled back into the fight.
ไทยแล้ว
โอ้อยู่บนนู้นอีกอะเอาอันนี้แค่เอาตังค์นี่มาไม่เป็นไร
The Shock and Awe got the cash box.
Move to cash out B!
ไปไหนแล้ววะ ไป
นี่สีส้มอยู่ข้างล่าง
นู่น ไปนู่นแล้วนี่วะ
The Steamrollers aren't slowing down, seizing a cash box from their opponents.
ต้องเข้าไปไหลกระแทกครั้งหนึ่งถึงจะครบ
The
ไปไหนทางไหนวะ
อ้าวอยู่
Steamrollers are initiating a cash out.
ข้างบนอีก ดาบแม่งขาดยากชิบหาย
เฮ้ย
อืมว่าจะไม่ตาม
ต้องวิ่งเข้าไปไหลกระแทก
งั้นเราผิดหวังน่าดู
ลืม ไปทางไหนวะ
Gonna use that zip line.
เอาซิปไลน์ล่วง กำลังจะขึ้นเลย โอเค เอ๊ะไม่ได้เหรอเมื่อกี้ อืมกระแทกจนตายเลยได้ไหมเนี่ย
A contestant is weaving through opponents.
ได้แล้วใช่ป่ะ ได้หรือเปล่า ได้แล้วมั้ง เออ ถ้าถ้าได้มันน่าจะหายไป เพราะจะเพิ่งตาย กำลังหาทางเดินมาหาอยู่
sixty seconds left. I wonder if we'll see any tactical changes.
The clock is ticking.
Okay, let's go.
The Kingfish made an awesome steal there.
อ้าวถังเอาเปล่า ลืมไปเลย
เอ้ย
They just upped the ante, Scotty.
โอ้ยหลังส้ม
Sudden stop for the Steamrollers as they suffer a new team wipe.
They were on the wrong side of that leveling.
เพื่อนกูตู้ต้องรีบไปหา แล้ว
thirty seconds left for our contestants to change the game.
โหตู้อยู่ข้าง บน
Let's see who has the nerve to make it count.
ขึ้นไงเนี่ย
Relocating. Enemy over there.
ไกลขนาดนั้นยังยิงไม่ได้อีกอันนี้เอาหล่นทั้ง
ใช่
หล่นทั้งหมดเลยเอารู้เฮ้ยแต่เราก็ชนะกว่ามันจะมากูไม่ได้แล้ว
ได้ดีอ่ะ
The shock and awe leave us astounded with that commanding victory.
เย่
And with that, we'll see you next time at the finals.
แบงแบง
นึกจะชนะก็ชนะจริง
ดูดูเลเวลเขาเป็นไง
โอ้โหเป็นไงดูสกอร์เป็นไงขออวดบ้าง
แหมเอกถ้าเอกไม่ได้ทำอะไรเลยอีกนิดเดียวเขาก็ได้เหมือนกันนะ
<laughs>